มาต่อกันอีกหนึ่งประเด็นดราม่าประเด็นที่นะคะหลายคนนั้นจับตามองหลายคนที่เป็นแฟนคลับเป็น FC พศหลายคนเนี่ยติดตามนะเป็น FC ท่านอยู่วันนี้อย่างที่บอกไปช่วงนี้ทั้งปีเนี่ยนะคะมีดราม่าเกี่ยวกับวงการผ้าเหลืองมาตลอดทั้งปีเลยล่าสุดคุณผู้ชมหลายคนจับตามองกับการเตรียมสึกของพระมหาไพรวัลย์พร้อมกันนี้นะคะเพจ Facebook ล่าสุดของพระมหาไพรวัลย์มีการเปลี่ยนชื่อด้วยแล้วก็มีพระมหาสมปองเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ FC แฟนคลับเนี่ยนะคะแห่ไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชม จากกรณีนี้นะคะกรณีที่พระมหาไพรวัลย์โพสต์เศร้าทำให้ญาติโยมแสดงความเป็นห่วงกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่ระบุว่าใกล้สลัดปลอกคอพร้อมกับขอบคุณ 18 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ถามหาบริษัทขนย้ายสิ่งของทำให้ญาติโยมคุณผู้ชมเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ขอร้องว่าไม่อยากให้สึกซึ่งที่ผ่านมานะคะพระมหาไพรวัลย์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าสาเหตุเป็นเพราะการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่เนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้แหละค่ะ ที่มีการโพสต์นะคะ แล้วก็มี FC เนี่ยเข้าไปให้กำลังใจความคิดเห็นที่ให้กำลังใจท่านเนี่ย 2,000 กว่าข้อความแชร์ส่งต่อไปอีก 2-3 พันแชร์นะคะก็มีการร่วมพูดคุยสถานการณ์นี้นั่นเองความเคลื่อนไหวของพระมหาไพรวัลย์พบว่ามีการเก็บของในกุฏิโดยมีโยมแม่เนี่ยมาจัดการให้พร้อมกันนี้ยังมีการโพสต์ลาพระมหาสมปองแล้วก็เปลี่ยนชื่อเพจเป็นไพรวัลย์วรรณบุตรโดยไม่มีคำว่าพระนำหน้าแล้วนะคุณผู้ชมนี่เลยปกติเราจะเห็นว่ามีพระนำหน้าแต่ตอนนี้เป็นไพรวัลย์วรรณบุตรนะคะแล้วก็ในรายละเอียดของเพจที่จำเป็นต้องระบุเนี่ยระบุว่าเป็นครูสอนพิเศษสแลชครูนั่นเองอ้าวแล้วตำแหน่งทางสงฆ์หายไปไหนหลายคนก็สงสัยแล้วก็เป็นกำลังใจขณะที่เพจหมอแลบแพนด้าก็เลยมีการเปิดเผยบทสนทนานะคุณผู้ชมระหว่างพระมหาไพรวัลย์โดยมีการถามว่าหลวงพี่จะสึกแล้วเหรอครับ แล้วก็มีสติกเกอร์พนมมือไหว้นะคะแล้วก็ emotion ขึ้นมา แล้ว พระมหาไพรวัลย์ก็ตอบว่าใช่พี่หมอ แล้วหมอแลบแพนด้าก็ถามอีกนะคะว่ามีกำหนดวันไหนแจ้งด้วยนะครับเผื่อไปได้ครับนั่นเองค่ะก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ยืนยันแล้วก็หมอแลบแพนด้าก็แคปชั่นตรงนี้แหละค่ะภาพนี้เลยนะคะไปยังเพจของตัวเองแล้วก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนั่นเองบรรยากาศวัดนะคะช่วงเช้า ช่วงเช้าที่ผ่านมาพอมันเกิดประเด็นนี้ใครก็อยากจะทราบอยากจะรู้ว่าข้อมูลตื้นลึกหนาบานความจริงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะลูกศิษย์ค่ะก็เลยแจ้งว่าวันนี้เนี่ยพระมหาไพวัลย์นะคะเดินทางออกไปรับกิจนิมนต์แล้ว ขณะเดียวกันคุณผู้ชมมาทางฝากฝั่งนะคะทางด้านของพระมหาสมปองกันบ้างอีกหนึ่งพศที่หลายคนจับตามองท่านก็มีการโพสต์ภาพคู่กับพระมหาไพวัลย์พร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่าไม่ว่าชีวิตจะขึ้นหรือลงเราก็ยังคงรักกันนะน้องนะขอบคุณมากจุดจุดจุดจากใจ หลังจากโพสต์นี้แสดงแล้วก็เผยแพร่ขึ้นไปคุณผู้ชมก็มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะนอกจากโพสต์นี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วคุณผู้ชมช่วงเวลา 11 นาฬิกานะคะพระมหาสมปองค่ะก็เปิดเผยถึงกระแสข่าวที่พระมหาไพวัลย์เนี่ยจะสึกว่าคาดว่าเจ้าตัวเนี่ยยังคงไม่สึกเร็วๆนี้เหตุผลหลักๆก็คงมาจากเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาสอาตมาไม่สนใจเรื่องใครจะขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแต่ว่าพระมหาไพวัลย์เคยพูดถึงเรื่องของความยุติธรรมแล้วก็ทราบว่าเจ้าตัวเนี่ยคุยกับเจ้าคุณอุทัยบ่อยที่ลาสิกขาก็เพื่อเจ้าคุณอุทัยเป็นการตัดสินใจเองล้วนๆไม่ใช่เรื่องของแรงกดดันไม่ได้เครียดอะไรอย่างไรก็ตามนะก่อนหน้านี้เราก็ถูกสั่งห้ามไลฟ์บน Facebook แต่ว่าเหมือนโดนหลอกให้นิ่งไม่ให้พูดสั่งให้งดไลฟ์คู่กันทุกวันศุกร์เราทำได้แค่2สัปดาห์ก็ไม่ไหวพระมหาไพวัลย์บอกแบบนี้ห้ามอะไรก็ห้ามได้แต่ขออย่าห้ามไลฟ์นั่นเอง พระมหาสมปองยังบอกด้วยว่าจากนี้เนี่ยเราจะออกงานคู่กันครั้งสุดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่นะคุณผู้ชมแล้วก็คาดว่าในวันที่ 4-5 ธันวานี้พระมหาไพวัลย์ก็จะสึกก่อนจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวก็มีทั้งพระที่เสียดายแล้วก็ที่บอกว่าออกไปได้ก็ดีก็มองว่าหากพระมหาไพวัลย์ออกไปเนี่ยก็สามารถที่จะพูดแรงกว่าเดิม ตรงกว่าเดิมได้อาจจะพูดได้เหมือนอาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาเชื่อว่าน่าจะดาสโดนใจแต่ยืนยันว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะทั้งนี้พระมหาสมปองก็เลยมีการวิดีโอคอลพูดคุยกับพระมหาไพวัลย์โดยพระมหาไพวัลย์เนี่ยบอกกับพระมหาสมปองให้บอกนักข่าวว่าไม่ต้องรอเราไม่ได้อยู่วัดแล้วก็ให้พระมหาสมปองบอกได้ทุกเรื่องนั่นเองผู้สื่อข่าวก็เลยถามอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมถามเชื่อมโยงไกลๆเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแหละถามว่ากรณีของณวัฒน์อิสระไกรศีลเนี่ยนักจัดรายการโทรทัศน์ชื่อดังเนี่ยจะทาบทามพระมหาไพวัลย์ไปเป็นพิธีกรด้วยนั้นพระมหาสมปองบอกว่าก่อนหน้านี้เขามาหาอาตมาที่วัดแต่ก็ไม่ได้เจอกันส่วนเรื่องมาชวนไปเป็นพิธีกรคู่กันนั้นคาดว่านายณวัฒน์น่าจะพูดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าพระมหาไพวัลย์ไม่ได้เอามาพูดกับอาตมา เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นอัปเดตนะคะให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามวงการผ้าเหลืองที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ดีคุณผู้ชมถ้าเรื่องนี้ชัดเจนหรือมีอะไรมากกว่านี้มีความคืบหน้าไปมากกว่านี้คุณผู้ชมสามารถติดตามทางเพจข่าวสดได้เลยนะคะเราก็จะอัปเดตเรื่องนี้ที่คุณผู้ชมสนใจให้ได้ติดตามกันนั่นเองอย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นกำลังใจให้วงการผ้าเหลืองนะคะหลายคนก็ยังส่งกำลังใจให้ท่านอยู่นั่นเองนะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ